ครบ เล่นด้วย
พ่อโจกขายอยู่ทั้งหนาจ้ะบัตรแถม พ่อโจกขาย
ให้แม่กุ้งสองใบมาสั่น
อุ้ย ขอบคุณนะครับ คือบ่มี เออ
แม่แจนไม่ได้เล่นหวยลาวแม่แจนเล่นแต่รัฐบาล
ห้าหกห้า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 หก ห้าห้าห้าหก เอามาให้ฉันเลือกหน่อยแหม
เอา
อันนี้จะบอกก่อนนะว่าเป็นเลขที่แม่แตนคำนวณ
เออเอามาเร็ว
โอกาสมาข้างล่างเจ็ดสิบ
ให้พี่หมอนให้พี่หมอนกี่
เอามา
เปอร์เซ็นต์
ใบเนี่ยพี่หมอนเอามาสองแล้ว
เอามา พี่หมอนเอามา
แต่รอบที่แล้วนะแม่แตนก็แม่หน่อยได้
หนูอยาก หนูอยากเอา
ผู้ละบอ
กุหลาบ อืมของแม่ก็สวยจังเลย
แต่ว่าตัวที่แม่แตนเลือกมาให้แม่แตน เลือกให้น้อง
เอ้ยเอาสามเลยสามแบบเลย อืม มันจังแม่นยาก
ว้ายอันไหนคะ
คู่ไหนคู่ไหน
จ๋าเรียน เอาลูกมาจ่ายตังค์กัน
ขั้นสามตัวก็เอิ่นข่อยในเด้อ
เอ้า
โอกาสที่จะถูกเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
เจ็ดสิบแล้วนะ ที่เหลือสามสิบเหลือแต่หมานเราแล้วนะ
แน่
แล้วแต่ดวง
ไม่ใช่ ถ้าถ้าอันนี้มาอยู่ตรงนี้ อันนี้มาอยู่ตรงนี้
ไม่หน่อยค่าบาทกี่บาท
ศูนย์บอก
ไม่ใช่ อันนี้นี่แม่นี่ เปลี่ยนกันไหม เออหนูจะไปหาซื้ออยู่ น้องมันนี่แม่น้องอันนี้เนี่ย
อืม
เอาตัวนี้มาอยู่ตัวนี้ เอาตัวนี้มาแทนตัวนี้เนี่ย หนูจะไปหาซื้อ
แม่หน่อย
ลอตเตอรี่เดี๋ยว ขอแค่สิบใบวันนี้
ไปเลย
ไป
เดี๋ยวไปเช้าก่อนก่อนแป๊บเดี๋ยวหนูเช้าแม่ก็บ่ได้ทายล่ะ แม่ก็ไปจองที่ล่ะ
คนหลายใช่ไหม คนหลายใช่ไหม
แป๊บนึงเด้อลูกจ่ายตังค์ก่อน
เหลือแค่เคลียร์รถไอ้ทำเวทีเสร็จแล้วเขาก็จะปล่อยคนเข้ามา
มาพี่ เออมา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  เราไปแล้วไปแล้ว
ลงมาสิเดี๋ยวมาประชุม
แป๊บหนึ่งค่ะ แป๊บหนึ่งค่ะ แป๊บหนึ่งค่ะ
สั่งเห็นไหม
โอ้ยสิได้กินมื้อนี้ล่ะ เย้ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ พาน้องไปซาวเช็คแป๊บนึงนะจ้าแม่ ติดแขวขอโทษเด้อ เฮาหิวเฮาก็เลยกินแบบ เฮาก็เลยกินแบบอันนี้เพราะว่าเฮาหิว แม่กุ้งต้องปูเสือหรือเปล่าเพิ่นจะประชุม สองวงเลยนะ
ฟังเด้อ
พ่อว่าแล้วพ่อสิให้ พ่อเคยเว้าไว้ว่า
ถ่ายรูป
ถ้าพ่อได้อิหยังดอกล่ะ
พอจะกลับมาหาบ่ค่ะ
<laughs>
วันนี้ พ่อโอน โอนตังไปแล้ว แต่ว่าพ่อบ่ได้
แจ้งบอก
หายไปไว้จ้าอย่าขึ้นหลายเด้อ
พ่อเคยเว้าเว้าไว้ว่าเดี๋ยวมาให้กับมือ
ไม่ค่อยไม่ค่อย
แล้วก่อน เอานั่นไหน ก็บทมาสร้างจบกศน
อย่านะ
พอสีล่มเมื่อกี้
ถ้าเจ้าล่มสิ เอาขึ้นก็ได้แล้วนะ รอบสองแล้วนะ
ไม่คนที่ฮัก ไม่มีที่พึ่งที่พัก
อยากอาบน้ำจริงๆ
มีทางน้ำอยู่
ไม่มีผ้าถุง
ผ้าถุงก็มี ผ้าเช็ดตัวก็มี
เจ้าแอบถ่ายเด้อ
ผ้าอนามัยก็มี
เจ้าแอบ เจ้าแอบถ่ายเด้อ เจ้าแอบถ่ายแบบให้ข่อยบ่รู้ แอบถ่ายข่อยอาบน้ำโอเคบ่
อะไรแบบนึง
โอเคบ่ข่อยสิอาบน้ำ
แป๊บหนึ่งนะครับพี่หมอนิงว่าอะไรนะ
ให้เจ้าตั้งกล้อง
มาแม่มาก้อนก้อนนั้นก่อนก้อนนั้นกันไหม
อยากอาบน้ำ
อ๋ออ่าถามมันนี่
อยากอาบน้ำ
แล้วก็
เฮ็ดจังได๋สิได้อาบน้ำ
มีน้ำ
มีน้ำ บ่มีผ้าถุง
ผ้าถุงมี
บ่มีผ้าเช็ดตัว
ผ้าเช็ดตัวมีผ้าเช็ดตัวก็มี
พร้อมทุกอย่าง
พร้อมทุกอย่าง
แต่ท่านตอนข่อยอาบน้ำเจ้าแอบถ่าย เจ้าไปตั้งกล้องแอบถ่าย
เราแอบถ่ายใช่ไหม
เอากล้องที่ชัดที่สุด
ข่อยกับไปใส่ ไอโฟน สิบหกเนาะสิบเจ็ดหรือเปล่า <laughs> บอก
ไปแอบถ่าย
ขอเป็นอันนี้ไหมขอเป็นไฟโคโลลงไปอย่างเงี้ย
เดี๋ยวบอกบอกพี่เบนซ์จัดไฟส่องเข้าไป แอบถ่ายเด้อข่อยสิอาบน้ำ
ได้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 
หมอลำชา ว่าฮอดก็สิแม่นเด็กน้อยตาดำดำที่ยืนร้องยืนฟ้อนก่อนลำเพิ่นว่าลำเทื่อมี เอฟ ซี ของเขา
แค่นี้แหละครับพี่น้องไปลงเมืองเมืองใต้เนาะครับ เพราะว่าบอลบอลสามารถได้หลายอัน ไฟไม่ถึงเหรอตรงนี้ จี้แล้วมีถุงขยะเล็กไหม แล้วมีถุงขยะใบเล็กไหมไม่มี ขอได้เด้อ ครับ ไม่หยัง
เอาไปสามใบเนี่ย เอาไปลุ้นรางวัล
เอาเลขท้ายสองตัวน้ำบอ
ฮะ
เลขท้ายสองตัวน้ำบอ
เลขไทยมันเป็นรุ่นในรัฐบาลหมดแล้ว
เอาบอมันก็ต้องแบบว่า มีลุ้นเลขท้ายสองตัวด้วยราคาห้าร้อยบาทแต่สี่หนนะแมนบอเลขท้ายสองตัวนะเมื่อที่ สามสิบแมนบอมันออกก่อนสามสิบเนาะออกสามสิบน่ะ ซื้อบัตรเนี่ยไม่ได้เลขท้ายสองตัวนั่นอีกน่ะมันมันน่าลุ้นนะพ่อเอก เข้าใจบอเสี่ยงเสี่ยงทั้งไอ้รางวัลพ่อเอกน้ำเสี่ยงทั้งเลขท้ายสองตัวน้ำ
มันบ่ทันมีผู้สนับสนุนรางวัลตอนนี้
กี่ เดี๋ยวมันก็มีมาขอบคุณนะครับสำหรับ เอฟ ซี ที่จะมีมาไอ้รางวัลลงท้ายสองตัวนะครับ
คือรางวัลที่ตั้งให้คือผม
บอ ขอถ่ายกล้อง
ให้ไปบอลหมื่นหนึ่ง
ขอถ่ายกล้อง
เอาไปสามใบ เอาไว้ลุ้นหนึ่งหมื่นบาทที่ปีใหม่
บ่เอายังว่าหมื่นหนึ่งอยากได้พันหนึ่งราคาหนึ่งพันบาทสิบไปไหม
เอาไปไปเอาไปไปสามใบไหม
ลุ้นหนึ่งหมื่นบาทเลยเนี่ย แจกจริงนะ ไม่ได้โม้
เอาไปไปสามใบ
บอเอาตรงๆนะคือบออยากได้หมื่นหนึ่ง
เอาเอาอย่างละใบ
ไปได้กับแจกโอนให้เลย
ถ้าได้สิบบาทนี่เอ้ยได้พันหนึ่งนี่
ไปว่าไปจะไม่ ไปวันที่ยี่สิบเก้าคือสิมันจะยากคนส่ง
อ๋อ
เก้าไปรษณีย์บ่
เออ
บอไปซื้อหนางานก็ได้เราจะมันจะได้
ไปบ่ทันแล้วมันบ่ได้ทันเลย
เฮานี่ไหม
แต่บ่ยากดอก
มันมีร้านน้ำเบอร์บอ
นี่แหละเนาะ
เลือกเลือกน้ำเบอร์